อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สิงห์บลูของโทมัสทูเคิลเกมนี้โอกาสจบสกอร์มากถึง ยี่สิบ ครั้ง แต่ทำได้เพียงไล่เสมอกับเลสเตอร์ เก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน แม้นำสเปอร์เพียง สาม แต้ม แต่ประตูได้เสียดีกว่าเยอะ แทบการันตีจบอันดับ สาม แน่นอนแล้ว ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบเจ็ด คืนวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤษภาคม ณ สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีทีมอันดับ สาม เปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ เก้า ของตาราง โทมัส ทูเคิลกุนซือเชลซี พาทีมถล่มลีด สามศูนย์ ในเกมลีกล่าสุด ก่อนแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพ ชวดแชมป์เป็นครั้งที่สองในซีซั่นนี้ ส่วนทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ กุนซือเลสเตอร์พาทีมถล่มวัตฟอร์ดขาดลอย ห้าหนึ่ง ในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัยชนะ สอง นัดติด เปิดฉากครึ่งแรก ห้า นาที เชลซีทักทายก่อน ฮาคิมซิเยกเก็บบอลหน้าเขตโทษพลิกหนีดานิเอลอามาตี ได้ช่องตะบันด้วยซ้ายกระดอนผ่านมือ แคสเปอร์ชไมเคิลหลุดเสาแรกนิดเดียว แต่แล้วนาทีต่อมากลายเป็นเลสเตอร์ทะยานออกนำ หนึ่งศูนย์ ทิโมธีคาสตานเย่สอดขึ้นมาทางขวา เข้าในฉลับอันโตนิโอโรเดเกอร์ ย้อนมาเข้าทางเจมส์เมดิสัน แต่งหนีเตียโกซิลวาปั่นด้วยโค้งเบียดเสาแรกงามหยด นาทีที่ สิบ เชลซีวิดตามตีเสมอจากบอลหน้าเขตโทษฝั่งขวา ทิโวชาโรบา เติมขึ้นมาก้มหน้าตะบันเต็มข้อแหวกบล็อกของดานิเอลอามาตี เกือบเสียบใต้คาน ติดปลายมือแคสเปอร์ชไมเคิลผวาปัดออกหลังไปได้ สามสิบ นาทีผ่านไป เจ้าถิ่นพลาดโอกาสทอง เอ็นโกโลกองเต้ ดักตัดบอลกลางสนาม แทงเร็วเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้ลูกากู หลุดกับดักล้ำหน้า แต่จังหวะยิง โดนอามาตีตามมาบล็อกได้ทัน นาทีที่ สามสิบห้า เชลซีตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จนได้ รีซเจมส์เก็บบอลหน้าเขตโทษฝั่งขวา ยกข้ามไปเสาไกล ข้ามหัวแนวรับเลสเตอร์ทั้งแผง มาเข้าทางมาร์กอสอรองโซ สอดมาตะบันด้วยซ้าย เสียบเสาแรกตุงตะข่าย หมดครึ่งแรก เชลซีเสมอกับเลสเตอร์อยู่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ ห้าสิบห้า เลสเตอร์ ออกหมัดก่อนจากจังหวะประสานงานสุดสวย เจมส์เมดิสัน ชิงคืนเร็วให้กับอิเฮนาโช สอดเข้ามาได้ช่องอัดด้วยซ้ายปิ้นหลังเท้า บอลเหินข้ามคานออกไปไกล นาทีที่ หกสิบ เชลซีตอบโต้บ้าง ฮาคิมซิเยก ปั่นฟรีคิกระยะอันตรายไปเข้ามือแคสเปอร์ชไมเคิล ก่อนจังหวะต่อเนื่อง ได้ลองตะบันด้วยซ้ายอีกครั้ง แต่ยังดีไม่พอที่จะเปลี่ยนเป็นประตูแซง สองนาทีถัดมาเชลซีพลาดโอกาสทอง รีซเจมส์แทงบอลเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้กับลูกากู ตบเร็วถวายผ่านมาหน้ากรอบเขตโทษหกหลาถึงคริสเตียนพูลิซิช ตั้งเท้าชาร์จแบบไร้ตัวประกบ ปิ่นออกหลังแบบน่าเหลือเชื่อ นาทีที่ หกสิบหก เจ้าถิ่นขึงเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียว อันโตนิโอ รูเดเกอร์เติมเกมขยับสูงมารับบอลในเขตโทษฝั่งซ้ายก่อนหมุนตัวซัดแต่ก็ยังไม่หนีแคสเปอร์ชไมเคิลล้มตัวตบทิ้งช่วยเอาไว้ได้อีกครั้ง ช่วงเวลาที่เหลือเชลซีพยายามหาช่องเจาะประตู มาส่งท้ายจากรีซเจมส์สอดขึ้นมาทางขวาซัดตามน้ำไปตรงตัวแคสเปอร์ชไมเคิล โดยตลอดทั้งเกมเจ้าถิ่นมีโอกาสลุ้นทั้งเกม ยี่สิบ ครั้งแต่มีปัญหาเรื่องความมั่นใจ หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมเชลซีเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาร์กอส อลองโซแบ็กซ้ายเชลซีออกปากขอโทษแฟนบอลในเกมเสมอเลสเตอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบบผลงานน่าผิดหวัง โดยสาเหตุเพราะกล้ำศึกมาอย่างยาวนาน อ่อนล้าทั้งกายและใจไหนจะปัญหาเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรหรือขุมกำลังล้างไพ่ใหม่อีก ลูกทีมของเฮดโค้ชโทมัส ทูเคิลชนะแค่ สี่ จาก เก้า เกมลีกหลังสุด จากเดิมมีสถานะแย่งแชมป์ลีกก็ต้องมาหวดแค่จบฤดูกาลเพราะการันตีคว้าตัวแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าไปแล้ว ส่งผลให้ฟอร์มดูเหมือนคนไร้แรงจูงใจ ปากหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีก็ทราบเรื่องดังกล่าวว่าส่งผลกระทบต่อฟอร์มของทีม แต่นั่นคือหนึ่งในปัจจัย เพราะยังมีปัญหาร่างกายล้า สภาพจิตใจห่อเหี่ยวผสมปนเปจนเร่งไม่ขึ้นอย่างที่เห็น ผมคิดว่าเรามีโอกาสเพียงพอ แต่มันเป็นเกมที่ยากในการลงแข่ง หลังจากความพ่ายแพ้ที่ยากลำบากใน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศ เป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม ยังไม่มีให้ลุ้นอีก